โอ้ยสวัสดีครับพี่น้องครับมาฮอดแล้วฮอดบ้านผีแล้ว
โอ้ มาฮอดแล้วถึงฮอด
บ้านผีบ้านผี
บ้านผี
นี่เอาอันนี้มาให้
เป็นตาย่านแท้
มาให้น้องอันน้องเมย์
เออ
แล้วก็อิหยังก็เพิ่นว่าสิมีเสื้อไผ่มาไล่อีกหมื่น
วู้
อันจากไอ้อัน ไอโอมโอมิกาแต่ว่าอย่าปากอย่าฟ้าปากเด้อแต่ว่ามื้อใดบ่ทันฮู้
โอเมก้า อย่าปากเด้อพี่น้องเด้อ อย่าเบาแห้งอย่าเบาแห้ง
นะครับอืมเพิ่นว่าสิมีมีการเสื้อไผ่มาไล่มาไล่เงินหมื่นเคยได้จักเทื่อไปน้องเมย์เพิ่นถามจังซี่นะครับก็เลยว่าเอาจังซี่เดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับว่ามาไล่เงินหมื่นน้องเมย์สิได้มื้อใด
เออเออ ครับ
สิได้จังไหนนะครับมีลุ้นกันต่อไป
บ่เป็นหยัง
นะครับมีลุ้นมีลุ้น
ครับครับบ่เป็นหยังครับมาไล่เงินหมื่นร้อยละสิบครับ
อืม ไป โว้ย บ่กล้าเอาน้ำเพิ่นดอกไป
ไปไปไปเบิ่งดู
มา นะครับเขามาบ้านผีแล้วครับพี่น้องตอนนี้นะครับ อ่าใครครับนอนกูดูอยู่นี่ครับ
ใช่ครับ
บอกจีด้วยด้วยเอ้ยด้วยเออ เดี๋ยวก็อยากเอากล้องหนาก่อนพี่น้องเอากล้องหนาก่อนเอากล้องหลังกล้องหลังบักจีด้วยนะครับพี่น้อง เออ นอนตายเอเลสอยู่นี่เนาะกินข้าวกินน้ำไปละเท่า เออใครอยู่ขันว่าพ่ท่านกินก็ไปหากินเด้อพวกสิว่าอืมไปผู้ใดแน่ละอยู่เทิงเฮือนผีบัดนี่สวัสดีครับโอ้โตโต้ โตโต้นพรัตน์ผู้ใดประขาขึ้นทางอยู่คือโก้แต่พุ่น
สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับอ่าพระเอก
ของสำนัก
พระเอกปีโป้
สำนักผี
โอ้ดีโดที โอ้มาหยังล่ะน่ะสำนักผีเออบ่ไปดอกคนบ่ใส่เสื้อพี่พี่พี่
เจ้าของสำนักผีว่ามานํ
มานำหาผู้นี้เด้อเดี๋ยวนี้ มานำหาอันมีอะไรอ่ะพี่เด้อเดี๋ยวนี้อืม อันไอ้ไอ้เบนโก้เบนโซ่เพิ่นว่าซื้อมาให้เจ้ากวางแน่ว่าซั่นอืมข้าวมันแมวเพิ่นว่า
อ๋อขอบคุณค่ะ ขาวมันแมวแม่งแต่แต่เนื้อข้างนอกกันเนาะ
เออ
เขานั่งครบ
ไปจัง
เพิ่นให้มาถาม
วางเลยค่ะ
เพิ่นให้ถามว่าน้องมีเคยได้มาไล่เงินหมื่นจักเทื่อบ่เราถามจังซี่
ปลา
เคยครับ
เออเคยได้มาไล่เงินเดือนหมื่นจักเทื่อบ่เราว่าจังซี่เอา
มาอะไรเงี้ย
ฮะ ถามเม่ถามเม่ถามเม่เออปักจุยโดยมึงยาปักจุยโดย
ไม่
ครับครับเดี๋ยว
อืม
บอกให้ได้ครับเด้อ
อ่า
บอก
พี่คำแพงครับขอบคุณหลายๆเด้อนะครับกำลัง
บอกบอกก็เคยเคยมี
อืม
แห่งใจ
วิธีหนึ่งค่ะพี่น้องแต่ว่าอันมือนั้นอุตส่าห์ขึ้นเตยล่าอย่างดีค่ะแต่ว่าอีนางเฮ็ดมาไล่เนี่ยบ่ออกไปคล้องค่ะ
อ่า บ่ท่าน หมายถึงว่าในชีวิตนี้ตั้งแต่ขึ้นลำมาเคยมีอยู่
เคยมีหนึ่งครั้งค่ะ
ครั้งหนึ่งอ๋อมาไล่เงินหมื่น
เคยมีหนึ่งครั้ง
อ่า
ปิดวงบ่ฮื้อมือนั้น
โอ้ยมีคอนเทนต์ดีๆครับพี่น้อง
ปิดวงน่าจะแม่นปิด
อ่าอ่า
ครับ
วงค่ะน่าจะแม่นปิดวง
เคยมีอยู่แม่นบ่
คอนเทนต์
แม่นค่ะหนึ่งครั้ง
อ๋อ
ไอ้ไส้
ในชีวิต
อ่านะครับพี่เบนโก้หรือว่าพี่โอเมก้านะครับถ้าได้ยินคลิปนี้แสดงว่าน้องเมวิภาเคยอยู่นะครับ
ที่เป็นโซ่ เคยเคยมีหนึ่งครั้งค่ะนานมาแล้วค่ะแล้วก็
แต่ว่านานมาแล้ว อ๋อแล้วก็หายไปเลยไม่
แล้วก็ปิดวง
จนเท่าทุกวันนี้
แต่ซุมือนี้มีสองร้อยค่ะ
อืม อ่าสองร้อยอ่าสองร้อยพอได้เที่ยง
จ้า
ว่าตอนนี้
พอได้
ตอนนี้ เอฟ ซี สนับสนุนของอยู่ของกินมา
พอได้เที่ยงให้โล เออ
มาไล่ของอยู่ของกินปลากระป๋องมามา
ก็ดีค่ะก็ยังไข่ค่ะได้อยู่ได้กินว่ะ
มาไล่ มาไล่ซุมื้อนี่ มึงป่าแหงสองป่าสมสามป่ากระป๋องสี่มาม่า
เออ
ซุมือนี้ไปไสบ่ได้เด้ค่ะพี่น้องเพราะว่ารถบ่มีน้ำมัน
เป็นหยัง โอ้รถบ่มีน้ำมันมองที่เฮาฮักกัน บ่แม่นอ้ายไส้อ้ายไส้เพิ่นฝากบอกมาจังซี่
รถบ่มีน้ำมัน ว่างไหนค่ะ
เพิ่นว่าฝากบอกน้องเมียแน่เด้ออ่ามาลัยเงินหมื่นอาจจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้แต่ยังไม่บอกว่าวันไหนระวังสิเด้อ
โอ้
เดี๋ยวเมื่อใดก็จังสิฮู้กันเดี๋ยวสิไปเซอร์ไพรส์ระวังสิ
ขอบคุณล่วงหน้าเลยว่าค่ะขอบคุณ
ครับผม
เอาเอาเอาคัน
ล่วงหน้า
แต่เราบ่ทันได้ระบุมือเด้
อ๋อ
เออเราบ่ทันได้ระบุมือ
ใจเย็นใจเย็นเจ้าเฝ้าเด้อ
อ่า
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นเล่าว่ะเออพี่โอเมก้าเบิ่งไลฟ์สดอยู่ได้ตอนนี้แต่ว่านี่คือถ่ายคลิปเดี๋ยวมื้อแลงสิไปลงให้เพิ่นเบิ่งอ่ะ
โอเค
มัดจำมัดจำไว้ให้ลูกชายได้ไหม
ค่ะ
มัดจำให้ลูกชายเรา
โอ้ มันจำมือ
ลูกชายเราอยู่ป หกแล้ว
เราอยู่ปหกแล้ว
เออแต่ว่าอันแต่ว่าเขาเบิ่งคลิปแล้วเบิ่งคลิปแล้วเบิ่งไลฟ์สดแล้วว่าเอ้านี่เหรอครับอันพี่เมย์ทำไมอ่าขาวดำจังเราว่ะ
เออ
เออลูกชายเราขาวดำขาวดำ
ว้าย
โอเคเนาะ
ค่ะ
โอ้โอ้โอ้จุกโจดุกช่วงดุกช่วง
ข่อยย่านเจ้าได้ไปเสียเงินขาคอดคือข่อยอยู่
เป็นไงดุกช่วงนี่บ่
กายภาพบำบัด
กูมาสร้างว่าแต่
สุดยอดพี่ครับเพียงขอบคุณคร
มื่นหาพุ่นเลยคอด
นี่บ่
ับขอบคุณแทนยายดอน
ที่หนูไปเฮ็ดอยู่นี่
ปาด
หนูเหลือแค่สองรอบสุดท้ายแต่ว่าจงไว้ให้มันปวดมากๆค่อยไปทำ
โอ้ตายตายตาย อันนี้มันเป็น กล้ามเนื้อสีขาด
คิด คิดว่าจะเป็นกล้ามเนื้อหนูว่า
กล้ามเนื้อสีถ้ามันกระดูกอยู่บ่ได้ปานนี้ดอกเพราะกระดูก
เอานั่งมาบอกเพิ่นจังหน่อยนะลูก
เอาไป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 ออกไล่สดด้วยสั่น
เอาอะไรชวนที่สุดท้าย
แต่ว่าพี่คำแพงอันเพิ่นได้โอนเงินมาให้เห็นแล้วเด้อครับเด้อติ้งหน่องขึ้นมาแล้วว่าหันฝากบอกพี่คำแพงนำในเห็นแล้วติ้งหน่องแล้ว ที่จะให้
อย่างไรเราเห็นแล้วล่ะครับพี่น้อง
ที่จะให้ยายดอนนะ
มาสดค่ะ
มาพี่
เอา
นี่แม่นี่แม่นี่แม่ตั้งหันห้น้า
โอ ยคนแหงมืดแหงดำมาแหงไปใส่แต่มองอันมืดมืดตี
มาพี่มาพี่เอา
เอามาพี่ละแจ้งละแจ้งแล้วมามา
เนี่ยหันหน้า
วันนี้ไปหาใส่เสื้อได้นะทำไมเห็นตันอยู่นั่นแม่เบิ้งเบิ้ง
ขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกคนเด้อนะครับ
แซกกี้ไปใส่แซกกี้นั่น
เอา
เอาเฮียงแหล่วะเนี่ย
ฮะ
เป็นจังไหนก็แท้เดี๋ยวนี้
บ่ ออกไปใส่ออก
เอายังมา
เออเดี๋ยวกำลังปรับเสียงหามเอ้ย
คนเห็นทั้งรถ
รถว่าวิทูลยืมเพิ่นว่าเออ
แต่คุณบ่เห็นกัน
หมดแล้ว
คนบ่เห็น
เอา
สวัสดีค่ะ
อ้าวทักทายพี่น้องทางทางไล่สดบัตรนี่
อันนี้มันก็คือในนี่ด้วยเหรอ
เออเงินเหรียญไงเงินเหรียญ
เอามันขึ้นท่วมเตี๋ย
เพื่อนไหมา
พี่นิพนธ์ไหมาแนวนั้น เออ
อ๋อคือเขาให้สติกเกอร์บอกเลย
สติกเกอร์เป็นยังนี่แหละมัน
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
ก็จะไปหักเอาของเรา
อ๋อ
แล้วที่เหลือก็จะให้เราด้วย
อ๋อค่ะ
ดีตัว
เอาไปมาน้องเมียจะเป็นนางเอกช่องพระเอกตุ้มเด้อพี่
สวัสดีทั้งแปดสิบสามท่านนะคะ
แน
น้องบัดนี้เอาเอาเอา
่บาทนี้เอาเอาเอา
ขอบคุณพี่น้องเพิ่นนี่
เอา
บ่เป็น
ที่
บ้านผีข่อยกะงามก็มูแล้วเนาะเบิดบ้านผี
หยังดอก บ่เป็นหยังดอกนางเอกซ่องข่อยมีแล้ว
เบิดบ้านผีข่อยกะ
คิวซี
คิวซี
งามก็มูแล้วเนาะ
เอาเอาเรียเป็นนางเอกช่องไง
เออคิวซีคิวซี เดี๋ยวยางเบิ่งทางผุนก่อนจะเข้า นี่เด้นางเอกช่องข่อยเห็นแล้วโอ้ยน้ำหาอยู่มาพี่มาพี่มาพี่ เออมาพี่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 โอ้ยเนาะ นางเอกช่องข่อยสวัสดีค่ะป้าดชุดอะไรวันนี้ ปื๊ดเจ้าน่ะ น่ารักมากเลยวันนี้นี่เจอแล้วนางเอกช่องจันลอยนะครับ โอ้โถเป็นไดอีพีนี่เฮ้า ให้ได้มาไล่น้ำเขาในเด้อ ได้มาไล่สักครั้งไหมเนี่ยตั้งแต่มาอยู่เนี่ย
ไม่เลย
ไม่เคยได้เลยเหรอเอ้า
มีแต่แม่เอามาให้
อ๋อ
แต่ไม่ผ่อนเอามาให้เฉพาะเวลาเราไม่มีเงินใช้แต่ก็มันเป็นพวงแต่เราแม่ก็ให้
อ๋อ เออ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 
ใช้อะไรเงี้ย
เอาอีพีนี้ขอให้หมานมาไล่เด้อ
จ้า
จ้าจ้าโอ้ยน้องคิวซี่เอาผู้ใดอยากให้มาไล่เพิ่นทักมาหาจารย์ลอยก็ได้พี่น้องครับเดี๋ยวสิเฮ็ดมาไล่ของให้เพิ่นเพิ่นว่าโอ้ยบ่เคยได้มาไล่จักเทียเพิ่นว่า นะครับน้องคิวซี่นะนางเอกช่อง อ่า <laughs> สุดยังบนพวกมันนี่เสือเพิ่น เอวลอยอย่างดีจะได้เสือเพิ่นแน่นอนขนาดเลย อ่า สวัสดีพี่น้องปองป่ายทั้งครัว ตอนนี้กำลังกินมาม่าอยู่ ป๊าดโธ่
สวัสดีค่ะ
กินมาม่าหลายหัวหยองก็จะว่าแม่นอยู่บ่
แต่ไม่ยองนะค่ะ
บ่
พ่อไหม
อืมมันหยังนี่แหล่คือกันแหล่ก็จะกินมาม่าคือกัน
แม่นค่ะ
ทั้งนี้ตำบักหุ่งป๊าดโธ่ปะปะยาปอกปอกอืม กินกับไผแน่นี่
กินหลายคนค่ะแต่ว่า
หลายคนอยู่ค่ะ
ยายดอนไปใส่ยายดอน
เป็นไปคุยงานค่ะ
บ่ พอดีมีพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี เอื้อยฮัก พี่คำแพงเพิ่นได้โอนเงินมาให้
ค่ะ
เพิ่นว่าฝากไปให้ยายดอนแหน่ว่าซั่น
ค่ะขอบคุณค่ะ
แต่ไม่ทราบว่า เท่าไหร่
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าเมื่อกี้เห็นเด้งมาแล้วล่ะ
ค่ะ
นะเดี๋ยวจะไปหายายดอนแล้วจะทำคลิปให้เพิ่นดูอีกรอบหนึ่ง
อยู่ ใช่ก็แกแกคุยงานกับ
โอเค
พ่ออยู่หลัง
โอเคเนาะเดี๋ยวให้เพิ่นเสร็จสิ้นภารกิจก่อนเนาะ จ้าเอา ในบรรยากาศอยู่อ่าสำนักงานเท่าไหร่พี่น้อง นะครับ
พ่อพ่อแม่ให้พ่อไปซื้อของให้เมื่อกี้นี่โทรหาพ่อมีเบอร์พ่อไหม หนูจะไปซื้อของกับพ่อตู่ใช่ไหม
มันยังนางเอเล่อยู่นี่
โอเคโอเคโอเค
ว้าย
ไปซื้อร้านนี้
นางเอ็ดเอเล่อยู่บาดนี่
ส่งนั่นแหละที่แม่จะไปซื้อแก้วโอเค
หนูอิ่มแล้วไง
อิ่มแล้วเหรออ๋อ
ง่วง ง่วงพ่อขนาด
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ นี่ นี่บอกเจ้าของเพลงคนจนมีสิทธิ์ไหมคะ <laughs> เอาดวงดาวเพื่อนนังว่า <laughs> นี่ตัวดวงดาวไหมสวัสดีครับ เออ <laughs> ป้าชุดคิวสี่มื้อนี้มันขึ้นเลือดแท้วะ
หนูยอมเลยนะเนี่ย
ป้าตัว ยอมเลยยอมเลย ยืนใส่กันดู ยืนเทียบเพิ่นดู โอ้ยบ่ครึ่งเพิ่นเลยบางทีล่ะ น้องสตางค์ไม่ครึ่งคิวซี่เลยอ่ะ เลือดขนาดว่าคิวซี่ชุดนี่ว่าแน่นอนอีหลีว่ะ นี่สะดือไหม
แล้วแล้วดู อันนี้แต่งหน้าแล้วเนี่ยเนี่ย
อ่า อันนี้ไม่ได้แต่งนะหน้าสดๆนะ
นี่ขนาดไม่ได้แต่งนะเนี่ยพ่อถ้าแต่งจะขนาดไหนเนี่ย
อื ม เขาไม่ได้แต่งหน้านะเขาสดๆนั่นน่ะ
คุณ
แต่แกมันแดงไงช่วงนี้มันแดงแดงอยู่
เลือดไหม
ไปรับลูกคำล่าหน่อยคำล่าอยากไปซื้อซองใส่เงิน
อืม ไปะเดี๋ยวพาพี่น้องเลาะเบิ่งก่อนถ้ายายดอน เพราะว่ายายดอนเพิ่น คุยงานกับอ่า ผู้ใหญ่บ้านอยู่นะครับ อ๋อฝนตกอันน้ำหงเบิดพี่น้องเอ้ยทางพี่ นะครับรถบัสก็เอาขึ้นได้แล้วไปจอดอยู่พุ่นละพี่น้อง นะครับ ทางผุนสร้างก็กำลังเชื่อมเหล็กเชื่อมหยังกันอยู่นะครับทางทีมนักดนตรีเฮากับอยู่พี่ นะครับ มีการซ้อมการหยังกันอีกคือเก่านะครับ อ่ะขออนุญาตครับคลิปนี้พี่น้อง เอาไว้สำนีสักก่อนนะครับเดี๋ยวพอยายดอนจังสีเพจคลิปอ่า ให้เพิ่นอีกคลิปหนึ่งนะครับเออลืมตัวละน้องแหละลืมลืมลืมอันมาไล่ของไอ้ไส้หาลอยเดี๋ยวย่างกลับไปก่อนโอ้ลืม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 บอกลืมบอกอันไอ้ ไอ้ไส้เพิ่นว่าห้าร้อย
มาจำ
ไม่ใช่ห้าร้อยที่เราไปกินข้าวเมื่อกี้ไง
เออนั่นแหละมาไล่
มาไล่ห้าร้อยเพิ่นว่าให้อัน
อ๋อ
มาไล่มาเลี้ยงอะไรมือ
มือมืออื่น
มาได้มืออื่นอ๋อ
เออเพิ่นว่าเพิ่นว่าอันเดี๋ยวสิอ้ายสิโอนให้เด้อเพราะเงินอยู่ในบัญชีนี่
อ๋อโอเคค่ะขอบคุณพี่เบนโซ่นะคะห้าร้อยขอบคุณนะ
เราจะโอนให้ ก็เลยลืมบอกก็เลยว่ามาบอกใส่ท้ายคลิปซะสนอกว่าว่าแต่เกิดพ่อ
โอ้ย
อืมไปกินข้าวว่างั้นเพิ่นเลยโอนมาให้
โอเคค่ะขอบคุณพี่เบนโซ่นะคะ
เออฝากให้ลูกไผ่ข่อยแน่ห้าร้อยเพิ่นว่าโอเคเนาะครับผม ไป โอเคโอเค
อ่ะ
บ่หนาลาแล้วพี่น้อง
ไอ้ข่อยก็ว่าจะเฝ้าลงมากันโอ้ย
อย่าเฝ้าลงเอา
ห้ามลงมานะ
หามลงพร้อมผู้ใดผู้ใด
ห้ามลงเลย
โตขอบคุณจานร้อยแม่เราให้มาไล่
พี่สมคิด
อืม
เข้าคุณละหาร้อย
ใช่ล่ะ
จานร้อยครับ
เอ
ขอบคุณจานร้อยครับที่ให้มาไล่ครับหาร้อยคะแนน
อ ครับ
สวยจังเลยน้องมี
ครับ ครับ
สวยไม่
ครับต้องการยังครับ
ไปไม่มองชาวบ้านชาวเมือง
ต้องการยังครับอิสราเอล
อ้า
ต้องการแค่นี้ติ
อันนี้ก็สวย
เออชนะ
พ่อได้บอกพ่อได้บอก
ชนะเลย
ที่สุดละค่ะได้ค่ะ
โอ้ชนะแล้ว
พ่อได้บอกในกล่องจานร้อย
ฮิว เอาน้องบิวกับผมมีมาไล่มาเพิ่นก็อยากได้เพิ่นก็เลยมาขอบคุณจานลอยที่ให้มาไล่ว่าซั่นว่า
จานร้อยขอบคุณจานร้อยครับที่ให้มาไล่ผมนะครับ
ครับโอ้โอ้ดูกช่วงดูกช่วง
ข่อยน้ำเนี้ยข่อยน้ำเนี้ย
เออ
เอาเร็วก็ได้อยู่ได้กิน
เออ ดีโดบนสนใจบ่ดีโด
เอาไอ้ไส้เดี๋ยวจังว่ากันเดี๋ยวสิให้น้องเมียเราขึ้นคือกันล่ะเดี๋ยวน้องเมียเรามีดอก
เอาบอลมาไล่นั่น เอาบอลมาไล่นั่นเดี๋ยวสิสั่งก็เก็บดอกดาวเรืองไปหลายๆห้อยเลยบัดเนี่ย
ได้ทำให้ลูกไปเจ้า
ดอกอันสามพันปีก็ได้
ไปเลือใจแบบเสียออก
โอ้เหลือใจเลยโอ้ยเลย อ้าวโอเคพี่น้องเว้าด้วยหัวมวลครับพี่น้องเดี๋ยวคลิปหน้าสิตามหาย่ายดอนนะครับพอดีพี่คำเพียงเพิ่น
มากับมานั่งรอ
อัน
เพิ่นให้มานะครับสำหรับ
ว่า นา
ไหน
ของไอแอดครับ
อ่า
ที่โดนโอ
พี่น้อง้ เกือบโลกอะไรอย่างงี้
เมื่อนั้นเมื่อนั้นข่อยมาหอด
โอ
ยิบ้
ย
ประมาณ
เอา
เออเอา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 
ตั้งแต่จากโมงว่าตั้งแต่ประมาณ
โอ้ยเนาะ
บ่ายสองบ่ายสามประมาณนี้นะ
บูเมียนดีถ้าเป็นคนประหยัด
พี่คำเพงนะครับเพิ่นให้มาแล้วนะครับเดี๋ยวอาจารย์ร้อยกสิเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ
แต่ว่าได้ออดิชั่นอีหลีตอนตี อีหลีไอ้ตอนตี
คลิปหน้านะครับ
เอาดิท่านแข็ง
สอง
เป็น
ตอนนั้น
ได้ออดิชั่นอีหลีตอนตีสองเพราะว่าพ่อ
อ่าเงินช่วยเหลือ ของแม่ยายดอนหรือว่าครูวี่นะครับน้องเพิ่นให้กำลังใจ
เราก็ไปตอนเซิร์นไปเซิร์นมาแล้วว่าถ้าในร่างจักเทื่อ
นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าอาจารย์ร้อยสิถ่ายคลิปไปเบิ่งนะครับ
วันนี้ฝนก็ตก
โอเค